สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก นิธิ ชำแหละ สื่อโทรทัศน์ รับใช้รัฐมากกว่าสาธารณชน มองข้ามความโหดเหี้ยมของตำรวจ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิธิ เอียวศรีวงศ์ นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ เขียนบทความเรื่อง ทะลุแก๊สไปถึงคน มีเนื้อหาดังนี้ บทความนี้เขียนขึ้นด้วยอคติ คือความโน้มเอียงที่เชื่อว่า ตำรวจมักใช้ความโหดเหี้ยมต่อประชาชนอยู่เสมออคตินี้ค่อนข้างเป็นสากลทั้งในหมู่ประชาชนและสื่อ คือพบได้ในเกือบทุกประเทศทั่วโลก เพราะตำรวจคือกองกำลังติดอาวุธร้ายแรง มีหน้าที่กำกับควบคุมพฤติกรรมของประชาชนด้วยกำลังที่ตนมี และกระบวนการยุติธรรมหลังการดำเนินคดี ซึ่งโดยทั่วไปก็มักจะโน้มเอียงจะเชื่อตำรวจในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐด้วยกันกองกำลังตำรวจจึงมีอันตรายอย่างสูงและมีแนวโน้มจะโหดเหี้ยมทั้งในรัฐโง่ๆและรัฐฉลาดฉลาดไม่ต่างจากกัน ดังนั้นอคติต่อความโหดเหี้ยมของตำรวจหรือที่เรียกว่า police brutality จึงมีประโยชน์อย่างมาก เพราะมีประชาชนและสื่อคอยจับจ้องปฏิบัติการของตำรวจอย่างเข้มข้น เพราะสงสัยว่าต้องปฏิบัติด้วยความโหดเหี้ยมนอกอาณาเขตของกฎหมายอย่างแน่นอน จึงพร้อมจะโวยวายให้กลายเป็นเรื่องสาธารณะขนาดใหญ่ อันเป็นเหตุบังคับให้ตำรวจและผู้บังคับบัญชาของตำรวจต้องไต่สวนเป็นสาธารณะให้สิ้นสงสัย หรือลงโทษแก่ตำรวจที่ปฏิบัติการโหดเหี้ยมให้เป็นสาธารณะเช่นกัน ประวัติของตำรวจไทยหาได้อยู่ในฐานะที่ควรจะปลอดพ้นจากอคตินี้ตรงกันข้ามด้วยซ้ำเราอาจลงบัญชีหางว่าวของปฏิบัติการโหดเหี้ยมได้ตั้งแต่เริ่มมีหน่วยงานในลักษณะนี้ในประเทศไทยได้เลยแต่สื่อไทยและประชาชนจำนวนหนึ่งกลับไม่มีอคติดังกล่าวหรืออาจร้ายไปกว่านั้นคือรู้อยู่แล้วว่าตำรวจมักใช้ความโหดเหี้ยมในการปฏิบัติการเสมอแต่กลับเห็นว่าสมควรแล้วที่ตำรวจพึงกระทำเช่นนั้นโดยเฉพาะกับคนที่ตนเห็นว่าต่ำต้อยไร้ค่าดังนั้นก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นในสมรภูมิดินแดงจะถูกตำรวจโจมตีด้วยรถฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตากระสุนยางการทำร้ายร่างกายการถีบรถจักรยานยนต์ที่กำลังวิ่งให้ล้มและการดำเนินคดียิบย่อยไปทุกเรื่องวัยรุ่นเหล่านี้ได้ถูกสื่อและประชาชนไทยจำนวนหนึ่งโจมตีอย่างรุนแรงมาก่อนแล้ว แม้แต่ฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตยยังเกรงว่าพวกเขาจะทำให้เสียขบวนหากขบวนของประชาธิปไตยไม่กว้างพอจะรับคนเหล่านี้เข้ามาร่วมด้วยได้ขบวนประชาธิปไตยที่กำลังดำเนินอยู่จะมีประโยชน์ต่อทุกคนจริงหรือ พวกเขาคือใคร ทำไมไม่มีทางรู้จักเขาได้จากสื่อ โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ ซึ่งรายงานข่าวได้ฉับไว เพราะนักข่าวเลือกจะยืนอยู่หลังแนวตำรวจ ภาพที่เห็นคือภาพเดียวกับที่ตำรวจมองเห็น ให้ความรู้สึกเดียวกันว่า ปีศาจอันไร้ตัวตนข้างหน้า โยนประทัดยักษ์ และสิ่งเทียมอาวุธ ศัพท์เดียวกับที่ตำรวจใช้เลย ในขณะที่มันคือขวดน้ำ ก้อนหิน ก้อนอิฐ ที่หาได้ใกล้มือ ลูกหนังสติ๊ก ซึ่งบางครั้งก็คือหัวน็อต ซึ่งมีอันตรายร้ายแรง แก่ผู้ไม่มีเกราะป้องกันอย่างแข็งแรงเช่นคอฟอ และแก๊สน้ำตาที่ถูกโยนกลับมาเข้าสู่แนวตำรวจ พวกเขาเป็นปีศาจ เพราะไม่มีนักข่าวไปยืนอยู่ฝ่ายเขา ระหว่างแนวตำรวจและพวกเขา หรือหลังแนวของพวกเขา นักข่าวพร้อมจะฟังคำสั่งตำรวจที่กำลังปฏิบัติการ เพราะลึกลงไปนักข่าวก็รู้จักความโหดเหี้ยมของตำรวจอย่างดี จึงไม่ต้องการเผชิญหน้ากับมัน หากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน อย่าลืมว่านักข่าวก็มีหน้าที่ของตนเอง หากคำสั่งของตำรวจที่กำลังปฏิบัติการทำให้ไม่อาจทำหน้าที่ของตนเองได้คำสั่งนั้นยังเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ความชอบธรรม และภารกิจของตำรวจที่ต้องให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนทุกฝ่ายตามเหตุอันควรด้วยหรือ จริงอยู่การสัมภาษณ์แบบเจาะลึกกลุ่มวัยรุ่นในขณะเผชิญหน้ากับตำรวจย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่หากพยายามทำหน้าที่ของตน นักข่าวสามารถทำความรู้จักและขอนัดหมายสัมภาษณ์ในภายหลังได้ เพื่อให้สังคมได้รู้จักคนเหล่านี้ดีขึ้น ว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเขาคืออะไร การรวมกลุ่มของเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร และปฏิบัติการที่แท้จริงของเขามีลักษณะอย่างไรกันแน่เพื่อตอบปัญหาพื้นฐานเหล่านี้ นักข่าวของสถานีโทรทัศน์ ที พี บี เอส ใช้วิธีสุดไร้เดียงสาด้วยการไปหาข้อมูลจากกลุ่มบุคคลที่เขาเรียกว่าฝ่ายความมั่นคงของรัฐ ผมไม่มีเจตนาเจาะจงโจมตีเฉพาะ ที พี บี เอส แต่ผมดูข่าวโทรทัศน์อยู่ช่องเดียว ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว หน่วยข่าวกรองของรัฐนั้นทำงานเพื่อตอบสนองผลประโยชน์และอำนาจทางการเมืองของผู้มีอำนาจในรัฐ ไม่ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างกว้างขวางและวิเคราะห์อย่างรู้เท่าทันเพื่อให้รัฐวางนโยบายที่เหมาะสม และด้วยเหตุดังนั้น ข้อมูลที่นักข่าว ที พี บี เอส ได้มาจากฝ่ายความมั่นคงของเขาก็คือมีมือที่สามหรือกลุ่มบุคคลที่ให้การสนับสนุนกลุ่มวัยรุ่นในการก่อความรุนแรงโดยไม่ต้องเอ่ยปากถามฝ่ายความมั่นคงด้วยว่านิยามความรุนแรงของพวกเขาคืออะไร นี่เป็นนิทานโบราณหลายชั่วโคตรของหน่วยข่าวกรองและฝ่ายความมั่นคงไทย ที่คนในอาชีพนักข่าวควรสำเนียกได้ไม่ยาก ไม่ใช่หรือ คนไทยในทัศนะฝ่ายความมั่นคงไม่เคยคิดหรือทำอะไรได้เอง ถ้ายังไม่มีผู้ยุยงส่งเสริมหรือคุมอยู่เบื้องหลัง โชคดีที่ในปัจจุบันมีสื่อทางเลือกแพร่หลาย ทำให้มีนักข่าวจริงและอาสาจำนวนมาก เข้าไปรายงานเกี่ยวกับกลุ่มทะลุแก๊ส เราจึงได้รู้จักว่าเขาคือใคร และตกอยู่ในสถานการณ์อะไร ที่ทำให้โกรธได้ถึงเพียงนี้ แม้ต้องยอมรับว่ารายงานเกี่ยวกับพวกเขาก็ยังไม่พอที่จะกล่าวได้ว่าผู้ให้สัมภาษณ์คือตัวแทนของทั้งหมด แต่คงเป็นตัวแทนของคนจำนวนไม่น้อยในกลุ่มอย่างแน่นอน เขาคือลูกหลานของคนจนเมือง คนระดับล่างสุดของสังคมเมือง ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วและไร้ทิศทาง บรรพบุรุษของเขาคือผู้ลี้ภัยเศรษฐกิจมาจากชนบท ด้วยเหตุดังนั้นจึงไม่พบใครที่ให้สัมภาษณ์สักคนที่อาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่ต้องเสียค่าเช่า และกว่าจะถึงรุ่นเขาก็ไม่เหลือเยื่อใยทรัพย์สินใดๆที่สามารถกลับไปสู่ชนบทได้อีกแล้ว ครอบครัวของเขาหรือตัวเขาเองต้องอาศัยปากกัดตีนถีบเพื่อแสวงหารายได้จากงานรับจ้างหรือผู้ค้ารายย่อยเพื่อเอาตัวรอด เขาคือด่านหน้าของการกดขี่ขูดรีดทั้งของทุนสามานไทยและรัฐไทยมีการศึกษาที่เป็นทางการน้อยกว่าจะถีบตัวให้หลุดไปจากชะตากรรมนี้ได้ นี่คือคนไร้พลังที่สุดของสังคมไทย เพราะไม่อาจรวมพลังเพื่อเป็นปากเสียงของตนเอง และไม่มีใครพร้อมจะเป็นปากเสียงให้เขา ยิ่งไปกว่านั้นยังเจตนาสร้างวัฒนธรรมของการเหยียบย่ำกดขี่ลงไปบนคนกลุ่มนี้อีกด้วย เช่น เด็กแว้น เด็กสลัม ขาโจ และอื่นๆอีกมากมาย อันควรมีสิทธิ์มีเสียงน้อย และอยู่นอกสายตาของสื่อและสังคมทั้งหมด อย่างน้อย ชาวนา กรรมกร ลูกจ้างรายวัน และอื่นๆ ยังมีตัวตนเหลืออยู่สำหรับการต่อรอง แต่พวกเขาไม่มีแม้แต่ตัวตน นี่คือความรุนแรงเชิงโครงสร้าง ซึ่งสื่อไม่เคยสนใจ และด้วยเหตุดังนั้น ก่อนที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับความรุนแรงของตำรวจ หรือความโหดเหี้ยมของตำรวจในทุกวันนี้ พวกเขาต้องเผชิญกับความรุนแรงที่กระหน่ำชีวิตอย่างไม่ลดละมาเป็นปีๆ โดยไม่มีสื่อใดร้องแรกแหกกระเชอต่อต้านความรุนแรงดังกล่าวเลย วิกฤตที่เกิดขึ้นจากการจัดการโรคระบาดอย่างไร้สำนึกของความเป็นคนของรัฐบาล ยิ่งกระหน่ำความรุนแรงเชิงโครงสร้างที่เขาต้องทนรับมาเป็นปีๆนี้ให้หนักหนาสาหัสกว่าจะอดทนไปได้ ตัวอย่างเด็กบางคนบอกว่าพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตหมดด้วยโควิด เหลือตัวคนเดียวที่ไม่รู้จะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไร บางคนบอกว่าพ่อแม่สูญเสียอาชีพค้าขายรายย่อยอย่างสิ้นเชิง เขาเป็นคนเดียวที่วิ่งหารายได้เข้าบ้าน ซึ่งได้ไม่ถึงครึ่งของค่าเช่าที่ต้องจ่ายรายเดือน บางคนและอีกหลายคนทนลำเค็ญอยู่ในชีวิตท่ามกลางการจัดสรรทรัพยากรสาธารณสุขที่ไร้ความเป็นธรรมนี่คือเหล่าคนที่ไม่ได้สู้เพื่ออนาคตของตัวเอง แต่กำลังสู้เพื่อเอาชีวิตให้รอดในปัจจุบัน และด้วยเหตุดังนั้นจึงโกรธอย่างที่สื่อกระแสหลักไม่เคย โกรธได้พอเลย ยากจะเข้าใจได้ และเพราะโกรธไม่เคยพอเช่นนี้ จึงทนรับฟังคำแถลงของฝ่ายตำรวจประหนึ่งเสนอข้อเท็จจริง โดยไม่สนใจตรวจสอบซักค้าน แม้แต่เมื่อตำรวจประกาศจะงัดเอากฎหมายคุ้มครองเยาวชน มาเอาผิดกับผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ สื่อก็ไม่รู้สึกชะงักงันกับการใช้กฎหมายอย่างฉ้อฉล ว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนั้น คือใช้จัดการกับการประท้วงทางการเมืองแน่หรือ ไม่ต่างอะไรกับการใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มาตราหนึ่งร้อยสิบหก ที่สร้างอาชญากรขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองมาหลายปีแล้ว สำนึกบ้างเถิดว่าตราบเท่าที่ประเทศไทยยังจัดสรรทางเศรษฐกิจและการเมืองแบบที่เปิดโอกาสให้คนกลุ่มน้อยเอารัดเอาเปรียบคนส่วนใหญ่ของประเทศอยู่เช่นนี้ คนจนเมืองและลูกหลานของเขากำลังเติบโตอย่างรวดเร็วจนในอนาคตอีกไม่ไกลเขาจะเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ประชากรที่ถูกความรุนแรงเชิงโครงสร้างกระทำย่ำยีและโกรธอยู่ลึกๆในใจตลอดชั่วชีวิตไม่ว่าจะมีโอกาสโยนประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองยิงลูกหนังสติ๊กหรือไม่ก็ตามแน่นอนว่าเสียงของประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองและอื่นๆไม่ว่าจะโยนกันสักกี่ลูกก็ไม่เคยดังพอที่จะทำให้สังคมฟังเพราะสื่อกระแสหลักได้แปลงเสียงนั้นให้มีความหมายไปในทางรุนแรงเพียงอย่างเดียวโดยไม่ยอมมองความรุนแรงที่กระทบต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของผู้ประท้วงจากฝ่ายตำรวจหรือร้ายไปกว่านั้นถือเป็นความชอบธรรมในการตอบโต้ไปเลยเพราะไม่เคยมีความอ่อนไหวต่อความโหดเหี้ยมของตำรวจในบรรดาสื่อไทยบทวิเคราะห์หลายรายของ ที พี บี เอส สรุปลงท้ายว่าสถานการณ์ที่ดินแดงอาจนำมาสู่การประกาศกฎอัยการศึกความหมายในทางปฏิบัติคือระงับสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของประชาชนไทยและเปลี่ยนวิธีปราบปรามจากความโหดเหี้ยมของตำรวจเป็นความโหดเหี้ยมของทหารแทนแล้วความชอบธรรมของมาตรการนี้รวมทั้งความชอบธรรมของกฎหมายกฎอัยการศึกคืออะไร ที พี บี เอส ไม่สนใจบ้างหรือหรือภาพของความรุนแรงของเด็กแว้นอันไม่มีตัวตนที่ ที พี บี เอส เสนอมาตั้งแต่ต้นคือความชอบธรรมของการปราบให้สิ้นซากด้วยกำลังทหารและอาวุธที่ร้ายแรงกว่าอันได้ใช้ฆ่าคนไทยมาไม่รู้จะเท่าไรแล้ว โทรทัศน์ไทยเป็นของรัฐและทุนตลอดมาจนไม่กี่สิบปีมานี้จึงเกิดการผลักดันให้เรามีโทรทัศน์สาธารณะขึ้นสาระสำคัญไม่ควรอยู่แต่เพียงไม่มีโฆษณาแต่สาระสำคัญของทีวีสาธารณะคือสื่อข่าวของสาธารณชนซึ่งไม่ใช่รัฐหรือทุนแต่เพราะกฎหมายที่เขียนขึ้นเพื่อจัดตั้งและดำเนินการให้ ที พี บี เอส เลือกจะรับใช้รัฐมากกว่าสาธารณชนนับตั้งแต่กรรมการจนถึงผู้บริหารและบก.ข่าวต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ